โลหะสสารที่ถูกค้นพบมานานนับหลายศตวรรษ เราเรียนรู้ประยุกต์และปรับใช้สสารชนิดนี้ทั้งในด้านอุตสาหกรรมเครื่องจักร ทางการแพทย์ ทางการรบ เรียกได้ว่าอุปกรณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของพวกเราล้วนแล้วแต่มีโลหะเป็นส่วนประกอบสำคัญแทบทั้งสิ้นครับ ซึ่งนั่นก็ไม่ต่างจากในจักรวาล Marvel ที่มีโลหะเป็นส่วนประกอบสำคัญของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ หรืออาจจะเป็นส่วนประกอบของเครื่องสวมใส่หรือว่าชุดเกราะของเหล่า supervillain หรือว่าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ของพวกเราครับ แต่ผมเชื่อว่าโดยส่วนใหญ่แล้วพวกคุณทุกคนก็น่าจะรู้จักโลหะกันอยู่เพียงแค่สองชนิดใหญ่ๆเท่านั้นเองครับ ซึ่งนั่นก็คือไวเบรเนียมและอะดามันเทียม ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าโลหะทั้งสองชนิดนี้เป็นโลหะที่มักจะถูกพูดถึงในจักรวาลของภาพยนตร์เสียเป็นส่วนใหญ่ครับ โดยในจักรวาล เอ็ม ซี ยู เราได้รู้จักกับไวเบรเนียม โลหะอวกาศที่มีทั้งความทนทานและมีความสามารถในการดูดซับแรงกระแทกได้ดี ในจักรวาลของ Fox เราได้รู้จักกับอะดามันเทียม โลหะสังเคราะห์ที่มีความแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นในเวลาเดียวกัน และถ้ายิ่งคุณได้ดูภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกา Brave New World กันมาแล้ว เราก็จะรู้กันดีครับว่า ณ ปัจจุบันอะดามันเทียมได้เข้าสู่จักรวาล เอ็ม ซี ยู เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หากแต่ว่าในจักรวาล Marvel Comics ก็ยังมีแร่โลหะประเภทอื่นๆ ที่มีทั้งความแข็งแกร่ง และมีความทนทานที่แทบจะไม่ต่างจากไวเบรเนียมและอะดามันเทียม จะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมครับสวัสดีครับทุกคน ผมกันเองครับ ทั้งไวเบรเนียมและอะดามันเทียมเป็นโลหะที่มีความสำคัญและมีบทบาทน่าจะมากที่สุดในจักรวาล Marvel แล้วครับ แต่ผมก็ต้องพูดตามตรงเลยครับว่าผมได้ยินชื่อของโลหะทั้งสองประเภทนี้มาเยอะจนชินหูไปแล้วครับ เรียกได้ว่าผมได้ยินกันจนเบื่อมากๆเลยทีเดียว แต่ทว่าในจักรวาลอันกว้างใหญ่ในหน้าหนังสือการ์ตูนของ Marvel Comics ก็ยังมีโลหะอีกมากมายที่มีทั้งความแข็งแกร่งและมีความสามารถที่แปลกประหลาดเกินกว่าจินตนาการของพวกเราเป็นอย่างมากครับ และด้วยเหตุนี้เองผมเลยอยากจะนำเรื่องราวของโลหะหลากชนิดเหล่านี้มานำเสนอให้พวกคุณได้รับชมกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วในวิดีโอตัวนี้ผมขอนำเสนอ สิบ โลหะสุดแข็งแกร่งในจักรวาล Marvel ครับ หนึ่ง คาร์บอนาเดียม โลหะชนิดนี้ถูกคิดค้นขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ของโซเวียตในช่วงสงครามเย็นครับ ในช่วงแรกทางโซเวียตมีความพยายามที่จะสังเคราะห์หรือว่าลอกเลียนแบบโลหะอะดามันเทียมของฝั่งอเมริกาขึ้นมาใหม่ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วพวกเขากลับได้ผลิตโลหะชนิดใหม่ขึ้นมา โดยภายหลังให้ชื่อว่าคาร์บอนาเดียม ข้อดีของโลหะชนิดนี้ก็คือมันเป็นโลหะที่มีคุณสมบัติแข็งแกร่งคล้ายกับอะดามันเทียม แต่มีความยืดหยุ่นที่มากกว่าครับ มีกระบวนการผลิตที่ไม่ซับซ้อน และมีต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่าการผลิตอะดามันเทียมหลายเท่า เรียกได้ว่าสามารถผลิตคาร์บอนาเดียมในจำนวนที่มากได้ ข้อเสียของโลหะชนิดนี้ก็คือ แม้จะมีคุณสมบัติคล้ายกับอะดามันเทียมก็ตาม แต่มันจะมีความทนทานที่น้อยกว่ามากครับ นอกจากนี้จุดอ่อนหลักๆของคาร์บอนาเดียมก็คือ มันจะเป็นโลหะที่มีการแผ่รังสีแทบจะตลอดเวลาครับ และนั่นจะส่งผลทำให้ผู้ที่ครอบครองโลหะชนิดนี้ได้รับผลกระทบของรังสีนี้ไปด้วย และเพื่อที่จะล้างรังสีออกหรือว่าบรรเทารังสีนี้ให้น้อยลง จะต้องใช้เครื่องสังเคราะห์คาร์บอนาเดียมในการล้างพิษ ซึ่งมีชื่อว่าคาร์บอนาเดียมเซนิไทเซอร์ แต่ถึงแม้จะมีข้อเสียอยู่เยอะก็ตาม หากแต่ว่าโลหะประเภทนี้มักจะถูกนำมาผลิตอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆเป็นจำนวนมากครับ ยกตัวอย่างเช่น ดาบคาตานะของเดดพูล แส้โลหะของโอเมก้าเรด และแขนจักรกลของด็อกเตอร์ออคโตปัส สอง กาแล็กติกเกรส โลหะชนิดนี้จะมีลักษณะเป็นของเหลวมีสีเงินสว่าง และทำจากวัสดุที่ไม่ทราบต้นกำเนิดอย่างแน่ชัด แต่ทว่าโลหะประเภทนี้ถูกคิดค้นหรือถูกค้นพบโดยกาแล็กตัส ตัวตนผู้กลืนกินดวงดาวแห่งจักรวาล โดยส่วนใหญ่แล้วกาแล็กติกเกรสจะถูกนำมาเป็นสารโลหะ ที่เป็นเกราะหุ้มร่างกายของผู้ครอบครองเสียมากกว่าจะนำมาทำเป็นอุปกรณ์หรืออาวุธ ซึ่งหลังจากที่สิ่งมีชีวิตได้ผสานร่างกับกาแล็กติกเกรสก็จะมอบความแข็งแกร่งและความทนทานที่เหนือมนุษย์ให้กับผู้สวมใส่ครับ ตัวของโลหะนั้นจะช่วยป้องกันร่างกายของผู้ถือครองในสภาวะที่ยากลำบากต่างๆได้ครับ มีความทนทานต่ออุณหภูมิสูง และสภาวะพื้นที่ที่มีอุณหภูมิติดลบจัด นอกจากนี้มันยังมีความสามารถในการสร้างพลังงานคอสมิกให้กับผู้สวมใส่ได้อีกด้วย ซึ่งผู้ที่สามารถถือครองโลหะชนิดนี้ได้จะมีเพียงแค่ผู้ส่งสารของกาแล็กตัสเท่านั้นครับ ยกตัวอย่างเช่น Silver Surfer สาม คาร์โวไรต์ โลหะชนิดนี้เราไม่ทราบถึงส่วนประกอบและต้นกำเนิดอย่างแน่ชัดครับ ว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากที่ใด รู้เพียงแค่ว่ามันเป็นธาตุโลหะชนิดใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ก็เท่านั้นเอง โดยลักษณะภายนอกนั้นก็จะมีลักษณะเหมือนกับก้อนโลหะธรรมดาธรรมดาทั่วไปครับ ซึ่งทางองค์กรอวกาศอย่าง National Aeronautics and Space Administration หรือ NASA ได้รับโลหะคาร์โวไรต์นี้ไปทำการทดลองเพื่อหาความเป็นไปได้ในการใช้ประโยชน์จากโลหะชนิดนี้ ซึ่งแคโรลเดนเวอร์หรือกัปตัน Marvel ก็ได้เข้าร่วมในการทดลองนี้เหมือนกันครับ ซึ่งหลังจากทดลองพวกเขาก็ได้ค้นพบว่าตัวของคาร์บอไรต์นี้หากได้รับการฉีดรังสีเพื่อปรับสมดุลพลังงานอย่างถูกต้อง จะสามารถสร้างสนามพลังงานแม่เหล็กต่อต้านแรงโน้มถ่วง และมีการปล่อยพลังงานออกมาอย่างมหาศาล โดยพลังงานที่มีการปล่อยออกมาจากตัวโลหะนั้น สามารถใช้เป็นพลังงานหรือเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนยานยนต์ที่มีความเร็วกว่าแสงได้ หรือแม้กระทั่งใช้เป็นพลังงานให้กับอาวุธต่างๆได้อีกด้วย แต่ข้อเสียของคาร์บอไรต์ก็คือ มันเป็นโลหะที่ไม่ได้มีความทนทานหรือว่าความแข็งแรงเลยแม้แต่น้อยครับ อาจจะเปราะแตกง่ายกว่าโลหะธรรมดาธรรมดาด้วยซ้ำ มันจึงเป็นโลหะที่ไม่นิยมนำมาทำเป็นส่วนประกอบของเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆครับ ซึ่งผู้ที่เคยใช้งานแร่คาร์บอไรต์นั้นมีอยู่น้อยมากครับ โดยหนึ่งในนั้นคือเอเลี่ยนต่างดาวที่มีชื่อว่าครู โดยตัวของครูนั้นได้ลักลอบเข้าไปขโมยโลหะชนิดนี้ และนำมาทำเป็นแหล่งพลังงานให้กับปืนเลเซอร์ของตนเอง เพื่อใช้ต่อสู้กับมิสมาเวลครับ สี่ นาโนมิเนียม นาโนมิเนียมก็เป็นหนึ่งในโลหะที่ไม่ทราบถึงต้นกำเนิดอย่างแน่ชัดครับ ว่ามีต้นกำเนิดมาจากที่ใด แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือมันเป็นโลหะที่ถูกครอบครอง โดยหน่วยข่าวกรองลับที่มีชื่อว่าหน่วย เอ็ม ไอ สิบสาม โดยหน่วย เอ็ม ไอ สิบสาม หรือว่าหน่วย เอ็ม ไอ สิบสาม นั้น คือหน่วยข่าวกรองลับของประเทศอังกฤษ ที่คอยต่อต้านภัยคุกคามจากสิ่งมีชีวิตและภัยอันตรายเหนือธรรมชาติครับ ในเรื่องของความทนทาน นาโนมิเนียมนั้นถูกประเมินไว้ว่ามีความทนทานที่เกือบจะเทียบเท่าไวเบรเนียม และนอกจากในเรื่องของความทนทาน นาโนมิเนียมนั้นมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นโลหะที่มีพลังมหาศาล และมีความสามารถในการยับยั้งหรือต่อต้านพลังเวทมนต์ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเมื่อใช้นาโนมิเนียมในการสร้างหรือผลิตสิ่งของต่างๆ เช่นอาวุธหรือยุทโธปกรณ์ต่างๆ สิ่งของเหล่านั้นก็จะมีความสามารถในการต่อต้านพลังเวทมนต์ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งแร่นาโนมิเนียมนี้เป็นอุปกรณ์หลักที่ใช้ต่อสู้กับศัตรูที่ใช้พลังงานเวทมนต์ โดยในปัจจุบันนาโนมิเนียมนั้นก็ถูกนำมาทำเป็นอาวุธหรืออุปกรณ์ต่างๆให้กับหน่วย เอ็ม ไอ สิบสาม ครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงตัวละครเด่นๆในหน่วย เอ็ม ไอ สิบสาม ที่ใช้แร่นาโนมิเนียม หลายคนก็จะนึกถึงตัวของกัปตันมิดแลนด์ครับ โดยแร่นาโนมิเนียมนี้ก็ถูกนำมาใช้ในการสร้างโล่ป้องกันให้กับกัปตันมิดแลนด์ เพื่อให้เขาใช้ในการต่อสู้กับศัตรูที่มีพลังเวทมนต์ ห้า แอนตี้เมทัล โลหะชนิดนี้ถูกค้นพบได้ในพื้นที่ลับแลที่มีชื่อว่า Savage Land ซึ่ง Savage Land นั้นคือพื้นที่ที่มีภูมิประเทศคล้ายคลึงกับยุคไดโนเสาร์เมื่อหลายล้านปีที่แล้ว และยังมีสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์อย่างไดโนเสาร์ยังอาศัยอยู่จนถึงยุคปัจจุบัน โดย Savage Land นั้นจะถูกค้นพบได้แค่ภายใต้ผืนน้ำแข็งของทวีปแอนตาร์กติกา Anti-Metal ถ้าจะให้อธิบายถึงลักษณะของโลหะประเภทนี้ก็คือ มันคือไวเบรเนียมชนิดเดียวกันกับที่ตกลงมาจากอวกาศเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีความแข็งแกร่งและทนทานที่เหมือนกับไวเบรเนียมที่ค้นพบได้ในประเทศวากันดาของ Black Panther ทุกประการครับ ซึ่งตัวของ Anti-Metal ก็จะถูกเรียกกันในหลาย ๆ ชื่อครับ ไม่ว่าจะเป็น Antarctic Vibranium Vibranium Type B หรือ Savage Land Vibranium ถึงแม้ว่า Anti-Metal จะเป็นแร่ไวเบรเนียมแบบเดียวกับไวเบรเนียมของวากันดาก็ตาม แต่ทว่ามันมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากไวเบรเนียมปกติครับ ซึ่งนั่นก็คือมันเป็นโลหะที่มีคุณสมบัติในการสลายพันธะอะตอม และโมเลกุลในโลหะชนิดอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียงให้อ่อนแอลงครับ ซึ่งนั่นส่งผลทำให้โลหะที่อยู่ใกล้เคียงนั้นกลายเป็นของเหลวครับ พูดง่ายๆก็คือหากคุณนำตัวของโลหะธรรมดามาสัมผัสกับตัวของ Anti-Metal โลหะชนิดนั้นก็จะหลอมเหลวเหมือนกับคุณเอามีดตัดเนยแบบสบายๆครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้โลหะชนิดอื่นหลอมเหลวทันทีเมื่อสัมผัสกับ Anti-Metal นั้น ก็เนื่องมาจากว่าตัวของ Anti-Metal มีการปล่อยแรงคลื่นสั่นสะเทือนออกมาแทบจะตลอดเวลาครับ โดยคลื่นแรงสั่นนี้จะส่งผลทำให้โลหะชนิดอื่นที่อยู่ใกล้เคียงนั้นหลอมเหลวทันทีครับ โดยจะแตกต่างจากไวเบรเนียมของวากันดาที่จะมีคุณสมบัติในการดูดซับแรงกระแทกหรือว่าดูดซับแรงสั่นสะเทือน นอกจากนี้ Anti-Metal ยังสามารถผลิตคลื่นสั่นสะเทือนเพื่อใช้ในการป้องกันการโจมตีทางเสียงได้อีกด้วยครับ เนื่องจากเป็นโลหะที่ค้นพบได้ในพื้นที่ Savage Land เท่านั้น จึงทำให้มีผู้ครอบครอง Anti-Metal อยู่ไม่กี่ท่านครับ ยกตัวอย่างเช่นมันถูกนำมาทำเป็นหอก และหัวลูกศรให้กับคาซาผู้พิทักษ์ป่าแห่ง Savage Land หรือแม้แต่กรงเล็บของชุด Black Panther เองก็ทำมาจาก Anti-Metal ด้วยเช่นเดียวกัน หก Adamantine Adamantine เป็นโลหะในตำนานของเทพเจ้าฝั่งกรีกครับ ซึ่งว่ากันว่ามันถูกค้นพบได้จากภูเขาโอลิมปัส ลักษณะของ Adamantine นั้นจะมีลักษณะเป็นสีทองมันวาวครับ มีความทนทานที่แทบจะไม่สามารถทำลายได้ ถึงขนาดที่ว่ามันสามารถทนทานการโจมตีของค้อนโยนีของทอได้อย่างสบายๆ มีความสามารถในการเบี่ยงเบนและขัดขวางพลังเวทมนต์และพลังงานลำแสงอย่างเลเซอร์ได้ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการต้านทานต่อการโจมตีทางจิตใจให้กับผู้ถือครองโลหะชนิดนี้ได้อีกด้วย และผมเชื่อว่าเมื่อพวกคุณได้ยินชื่อ Adamantine พวกคุณก็จะนึกถึงโลหะ Adamantium และชื่อของ Adamantine นี่แหละครับเป็นชื่อต้นแบบให้กับการตั้งชื่อโลหะ Adamantium โดยโลหะชนิดนี้จะถูกนำมาทำเป็นอาวุธเสียส่วนใหญ่ครับ ยกตัวอย่างเช่นกระบองทองของเฮอร์คิวลิสหรือตรีศูลของเนโม เจ็ด อูรู หากว่าอะดามันไทต์เป็นโลหะที่เอาไว้ทำอาวุธให้กับเทพเจ้าฝั่งกรีก อูรูก็จะเป็นโลหะที่เอาไว้ทำอาวุธให้กับเทพเจ้าฝั่งนอร์ส อูรูเป็นแร่โลหะที่มีต้นกำเนิดมาจากดวงจันทร์ดวงแรกที่มีการปรากฏขึ้นในจักรวาล ลักษณะของโลหะชนิดนี้ก็คือ ภายนอกจะมีลักษณะเหมือนกับหินทราย แต่มีคุณสมบัติที่เป็นเหมือนกับโลหะ และเป็นโลหะที่ไม่สร้างประกายไฟ มีความยืดหยุ่นต่ำ แต่มีความแข็งแกร่งที่สูงมาก สามารถทนต่อภายใต้สภาวะอุณหภูมิที่สุดขั้วได้โดยไม่บิดเบี้ยวหรือหลอมละลาย และมีความสามารถในการเบี่ยงเบนพลังงานหรือลำแสง นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการเก็บพลังงานได้ดีเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพลังงานเวทมนต์ ซึ่งหากผู้ถือครองอูรูมีพลังเวทมนต์มากเท่าไหร่ ตัวของอูรูก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นไปเท่านั้น เรียกได้ว่ามันคือโลหะที่มีความสามารถในการเพิ่มพลังงานให้กับผู้ถือครอง และตัวของมันเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการปรากฏตัวของแร่อูรูนั้นจะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกจะเป็นสีทองโลหะ โดยอาวุธที่ถูกทำขึ้นจากแร่อูรูสีทองนี้ได้แก่ หอกกุงนีของโอดีน และค้อนสตอร์มเบรกเกอร์ของเบต้าเรบิล และอีกรูปแบบหนึ่งที่จะมีสีดำหรือสีเทามันวาว โดยอาวุธที่ถูกทำขึ้นจากโลหะสีนี้นั่นก็คือค้อนโยเนียของทอนั่นเอง แปด โพรมีเทียม โพรมีเทียมเป็นโลหะเวทมนต์ที่พบได้เฉพาะในมิติของออเตอร์เปลสหรือลิมโบ ซึ่งเป็นมิตินรกของจักรวาล Marvel โลหะชนิดนี้มีความทนทานและแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก นอกจากนี้มันยังมีความสามารถในการปล่อยพลังงานได้อย่างมหาศาล เรียกได้ว่ามันเป็นพลังงานที่แทบจะไม่หมดสิ้น โดยในครั้งหนึ่ง วิกเตอร์ วอนดูม เคยพยายามตามหาโลหะชนิดนี้ในมิติลิมโบ ด้วยความหวังที่ว่าจะนำพลังงานจากแร่โพรเมเทียมมาเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่สิ้นสุด เพื่อใช้สำหรับประเทศรัฐเวอเรียของเขา แต่เนื่องด้วยพลังงานมหาศาลที่โลหะชนิดนี้ปล่อยออกมา ทำให้วิกเตอร์ วอนดูมไม่สามารถควบคุมพลังงานนี้ได้ และต้องนำแร่โพรเมเทียมนี้กลับไปคืนที่ลิมโบ และในปัจจุบันแร่โพรเมเทียมนี้ถูกนำไปทำเป็นอาวุธค้อนสงครามให้กับตัวร้ายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าดาร์คโฮล เก้า มิสเตอเรียม โลหะชนิดนี้สามารถค้นพบได้ในมิติที่มีชื่อว่า White Hot Room ซึ่งเป็นมิติปริศนาที่สามารถเข้าถึงได้ โดยการให้มนุษย์กลายพันธุ์ที่มีพลังในการเคลื่อนย้ายมิติทั้ง หก คน ช่วยกันผสานพลังจนก่อให้เกิดประตูมิติ White Hot Room ขึ้นมา ซึ่งภายในมิติ White Hot Room นั้นก็ทำให้ค้นพบกับแร่โลหะชนิดหนึ่งที่มีมูลค่าเป็นอย่างมาก ซึ่งภายหลังถูกตั้งชื่อว่ามิสเตอเรียม โดยลักษณะของแร่โลหะชนิดนี้จะมีลักษณะเป็นสีดำมันวาว ในเรื่องของความทนทาน ตัวของมิสเตอเรียมนั้นจะมีความแข็งแกร่งและมีความทนทานที่เหนือกว่าอะดาแมนเทียมแบบแท้ๆหลายเท่า ถึงขนาดที่ว่าแครอลเดนเวอร์หรือกัปตัน Marvel ไม่สามารถหักงอมิสเตอเรียมได้ ตัวของโลหะสามารถนำไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็ก แม้ว่าตัวของโลหะนั้นจะนำไฟฟ้าและมีคุณสมบัติในการนำแม่เหล็กก็ตาม แต่ตัวของมิสเตอเรียมนั้นไม่มีความสามารถในการนำความร้อนหรือว่าเก็บความร้อนได้เลย เรียกว่าหากนำตัวของมิสเตอเรียมไปเผาไฟเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ไม่มีผล ตัวของโลหะนั้นจะมีอุณหภูมิที่ต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการป้องกันรังสีได้ดีอีกด้วย มากไปกว่านั้น ตัวของโลหะยังมีความสามารถในการต่อต้านหรือยับยั้งพลังงานเวทมนต์ได้อย่างดีเยี่ยม ถึงขนาดที่ว่าคาถาของด็อกเตอร์สเตรนจ์ไม่สามารถทำลายตัวของมิสเตอเรียมนี้ได้ และมีภูมิคุ้มกันต่อ Spider Sense หรือว่าสัมผัสแมงมุมของ Spider-Man ได้อีกด้วย ทำให้ตัวของปีเตอร์ปาร์เกอร์ไม่สามารถตรวจจับโลหะ หรือว่าผู้ที่สวมใส่โลหะนี้ได้เลย เรียกได้ว่านี่คือโลหะที่แทบจะโกงในทุกๆด้าน เนื่องจากว่ามิสเตอเรียมนั้นเป็นโลหะที่มีมูลค่าเป็นอย่างมากครับ และมันค่อนข้างเก็บได้น้อยจากมิติ White Hot Room จึงมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นครับ ที่สามารถได้ใช้โลหะชนิดนี้ และหนึ่งในผู้ครอบครองโลหะชนิดนี้นั่นก็คือโทนี่สตาร์ค โดยโทนี่สตาร์คได้นำโลหะชนิดนี้มาทำเป็นชุดเกราะโมเดล เจ็ดสิบสอง ครับ สิบ ดราโกไนท์ ดราโกไนท์เป็นโลหะปริศนาที่เราแทบจะไม่รู้ถึงต้นกำเนิดหรือว่ารูปลักษณ์ของมันเลยแม้แต่น้อยครับ แต่โลหะชนิดนี้เป็นที่รู้จักกันในเรื่องของความทนทานอย่างมหาศาล ว่ากันว่ามันเป็นโลหะที่แข็งแกร่งกว่าไวเบรเนียมและอะดาเมนเทียมหลายสิบเท่า แม้ว่าเราจะมีข้อมูลไม่มากเกี่ยวกับตัวของดราโกไนท์ก็ตาม แต่ว่าโลหะประเภทนี้มักจะถูกอธิบายว่ามันคือโลหะจากโลกอนาคต แต่ก็มีทฤษฎีที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวของแร่โลหะชนิดนี้นะครับ นั่นก็คือดาบของธานอสที่ตัวของธานอสใช้ใน Avengers Endgame น่าจะเป็นดาบที่ทำขึ้นมาจากแร่ของดราโกไนท์ครับ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทฤษฎีนี้มันมาจากที่ไหนหรือว่าใครเป็นคนเริ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเชื่อว่าดาบของธานอสที่ธานอสใช้ใน Avengers Endgame เป็นดาบที่ถูกทำขึ้นจากแร่ดราโกไนท์มันก็ค่อนข้างที่จะตรงตัวดีนะครับ ตัวของใบมีดสามารถเจาะหรือว่ากระเทาะโล่ไวเบรเนียมของกัปตันอเมริกาได้อย่างสบายๆ แต่ต่อให้ตัวของโลหะนั้นจะมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนก็ตาม แต่เหมือนว่าตัวของโลหะดราโกไนท์จะไม่มีความสามารถในการต้านทานพลังงานเวทมนต์นะ ซึ่งเราเห็นได้จากฉากที่สกาเลตวิชนั้นใช้พลังงานเวทมนต์ของเธอในการป้องกันดาบของธานอส และพลังงานเวทมนต์นั้นก็ส่งผลทำให้ใบมีดของธานอสนั้นแตกเป็นสองส่วน ตัดกลับมาในโลกแห่งความเป็นจริงกันบ้างแล้วกันนะฮะ ถ้าพูดถึงโลหะที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกของเรานะครับ ว่ากันว่ามันคือโลหะที่มีชื่อว่าทังสเตนครับ โดยตัวของโลหะทังสเตนนี้นะครับ มีจุดเดือดที่สูงมากครับ และมีความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าแร่โลหะชนิดอื่นๆบนโลกของเราอีกครับ โดยเจ้าแร่ทังสเตนเนี่ยก็ถูกนำไปทำเป็นส่วนประกอบของเครื่องยนต์ เครื่องจักร หรือว่าพาหนะจำพวกรถถังครับ และด้วยความที่มันแข็งแรงขนาดนั้นนะครับ มันถูกนำไปทำเป็นหัวกระสุนด้วยเหมือนกันครับ โอเคครับ และนั่นคือทั้งหมดของวิดีโอตัวนี้ครับ ผมหวังว่าทุกท่านที่กำลังรับชมหรือว่ารับฟังอยู่ในขณะนี้จะรับความรู้และความบันเทิงไปจากวิดีโอตัวนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ หากชื่นชอบวิดีโอตัวนี้ อยากเสนอแนะ อยากให้กำลังใจหรืออยากคุยกับผม สามารถทำทุกอย่างนี้ได้เพียงแค่คอมเมนต์ด้านล่างเท่านั้นครับ ผมชอบที่จะอ่านและก็ตอบทุกคอมเมนต์ของพวกคุณเช่นกันครับสำหรับวันนี้ตัวผมกันขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ